สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับสาระสุขภาพดีๆในอโรคาวาไรตี้อีกเช่นเคยค่ะส้มตำเป็นหนึ่งในเมนูยอดนิยมถ้าแม่ค้าเจ้าไหนตำส้มตำได้แซ่บถูกปากลูกค้ารับรองว่าต้องยืนตำส้มตำกันจนขาแข็งเลยทีเดียวค่ะแขกรับเชิญแม่ค้าส้มตำของเราในวันนี้ก็เหมือนกันค่ะเธอต้องประสบกับปัญหาสุขภาพปวดขาเรื้อรังเพราะยืนขายส้มตำและอาหารเป็นเวลานานๆทุกวันซึ่งอาการปวดรุนแรงจนต้องหยุดทำงานที่รักไปพักใหญ่เลยแหละค่ะแต่แล้วอะไรทำให้เธอกลับมายืนขายส้มตำได้อย่างมีความสุขอีกครั้งไปติดตามกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งในอโรคาวาไรตี้วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าประยูน
สวัสดีค่ะ
โอ้ย่างไก่อยู่พอดีเลยค่ะนอกจากจะมีส้มตำแล้วก็มีไก่ย่างด้วย
ค่ะ
นะคะป้าทำมากี่ปีแล้วคะ
หลายปีแล้วค่ะ 10 กว่าปีแล้วค่ะ
แสดงว่าต้องเป็น
อาค่ะ
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคุณป้าประยูนตำระเบิดใช่ไหม
ตำระเบิดค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก่อนหน้านี้คุณป้าประยูนมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างอะคะ
ปวดขาค่ะ ยืนมาก
ค่ะ
ปวดขาเมื่อยแขนปวดยกไม่ขึ้น
ค่ะ เพราะว่าเราทั้งตำทั้งยืนขายด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำมาก็นานมากแล้วนะคะ
ค่ะ
และอาการปวดนี่คือเราเคยไปหาหมอหรือว่าเคยรักษายังไงบ้าง
ไม่ค่ะ แล้วก็ไม่รักษาหมอ แล้วก็ไม่ไปด้วย แล้วก็เลยได้ยิน ซื้อวิทยุมาเครื่องแรกเลย แล้วก็เรามาเปิดดู
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมพูด มีเสียงพูดแบบนี้ อ้าว ถูกกับที่เราเป็น ก็เลย อ้าว ทดลองดู สั่งเลยค่ะ โทรสั่งเลยไม่ลังเลเลยสั่งไม่เลยค่ะ
ไม่ลังเลเลยไม่คิดเหรอว่าเฮ้ยเขาจ้างมาพูดหรือเปล่า
ไม่คิด <chuckles> ไม่ค่ะ
ไม่เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ น้องสาวยังถามเมื่อกี้นี่บอกว่า แล้วเรารู้ได้ไง ก็รู้เปิดวิทยุพอรู้แน่ใจว่าเราเป็นอย่างนี้
ค่ะ
พอซื้อมาขวดแรก พอทานขวดแรกเสร็จแล้วมันคันตัว
ค่ะ
คันไปหมดเลย แข้งขาคันหมดเลย พอขวดที่2มา
ค่ะ
ก็ดีขึ้น ไม่ปวดไม่เมื่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาเรานอนเราก็ดี
ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าดีมาก
ค่ะคือตอนช่วงที่คันแบบพอทานไปขวดแรกแล้วแบบโอ้โฮทำไม
เมื่อนึกว่าจะตัวเองมันตกใจค่ะ
ตกใจไหม อ๋อค่ะ
ทำไมมันคันตัวไปแบบนี้ เหมือนเราเป็นโรคอะไร โรคคันหรือเปล่า ไปซื้อแป้งมาทาที่ร้านสอเจริญด้วยนะ ไปซื้อมาทาเขาก็ไม่หาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ลองดู ลองหยุดสักพักหนึ่งมาสัก3วันเนี่ย
ค่ะ
ไม่เอาอะ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ แล้วสั่งใหม่ต่อ
ค่ะ
สั่งต่อมาก็เลย ก็ดีขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ดีขึ้นขวดที่2ดีขึ้นเลยค่ะ
เห็นว่าบอกว่าแถวๆนี้ดื่มกันเยอะแยะเลย
เยอะค่ะ บอกเขา
ค่ะ
บอกต่อเขาบอกว่า ยายยูนทำไมแข็งแรงจัง
ค่ะ
อ๋อ ทานน้ำเห็ด เขาบอกน้ำเห็ดแบบไหน ก็เลยเปิดเขาดู
ค่ะ
เอากล่องมาให้เขาดู เขาบอก เดี๋ยวจะทดลองมั่ง
ค่ะ
ทดลองมาแล้ว เดี๋ยวโทรให้ เดี๋ยวโทรให้
ค่ะ
เขาก็ไม่ให้โทร เดี๋ยวเขาโทรเอง
ค่ะอ๋อก็คือแต่จริงๆแล้วเราบอกต่อโดยที่เราก็อยากให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเรา
จ้าบอกต่อ จ้า
ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้สุขภาพร่างกายคิดว่าดีกว่าแต่ก่อนเนี่ยดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้โฮตั้ง95เลยค่ะ ให้ 95% เลย
95% โอ้
เพราะว่าไม่คือปวดขาแล้วเพราะว่าขาเรายืนได้อย่างเงี้ยสบายมากถ้าเราขาเรายืนไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ย 95%นี่มันเกือบเต็มร้อยเลยนะ ค่ะ แล้วมันขายของไม่ได้แล้วเราจะทำยังไง
จ้ะจ้ะ เพราะอยู่คนเดียวด้วย
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ถ้ารู้ว่ามารักษาโรคแบบว่าหืดหอบภูมิแพ้อะไรได้นะจะสั่งตั้งนานแล้วแฟนน่ะหืดหอบเป็นภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วตอนน้ำท่วมอะไปไหนไม่ได้เขาก็เครียด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาเสียตอนน้ำท่วมอะถ้ารู้อย่างงี้ก็สั่งตั้งนานแล้ว
อืมต้องแสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าถือว่าถึงรู้ตอนนี้มันก็ยังไม่สายเกินไปนะคะเพื่อสุขภาพ
ค่ะ จ้ะเราก็สู้ของเรา
เพื่อสุขภาพของตัวคุณป้าเอง
<laughs> ค่ะ
นะคะวันนี้ค่ะฟ้ารุ่นรุ่งมีกำลังใจมาเติมให้นะคะ
ค่ะ
ด้วยการดูแลสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะคุณป้าจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเต็ม100%นะคะด้วยน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะเป็นของขวัญที่ฟ้ารุ่นรุ่งนำมามอบให้ด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อย่าปล่อยให้งานที่รักบั่นทอนสุขภาพของคุณโดยไม่คาดคิด หากต้องทำงานหนักต้องไม่ละเลยที่จะใส่ใจดูแลสุขภาพ ให้ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ ช่วยเติมเต็มความแข็งแรงและความสมดุลอย่างยั่งยืนให้กับร่างกายของคุณ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ